สวัสดีครับ พบกับลุงคิ้วหนาพารีวิวเหมือนเดิมนะ วันนี้จะพามาดู รีวิวสปอตไลท์นะ นี่สปอตไลท์นะครับ เป็นสปอตไลท์นะดอก คู่นะครับ เป็นคู่นะ เป็นแผงสี่เหลี่ยมนะครับ รูปกล่องมันนะมันจะมาแบบนี้นะครับ ในหนึ่งกล่องเนี่ยมันมีหนึ่งตัวนะครับ นะทีนี้เดี๋ยวผมจะมาต่อให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะ อันนี้เบื้องต้นเนี่ยเป็นสายไฟที่ผมต่อมาแล้วเบื้องต้นนะ ต่อเข้ากับตัวสวิตช์นะครับ นะทีนี้ด้านในเนี่ยด้านในที่มีมาด้วยเนี่ยมันก็จะมีน็อตนะครับน็อตมีน็อตให้มาด้วย นะครับ นี่มาดูตัวที่ผมต่อไปแล้วนะครับ มันมีสองตัวนะครับ มันมีสองตัว อันนี้ผมได้ต่อพ่วงสายกันไว้แล้วนะครับ เนาะถ้าเกิดว่าผมมาต่อเลยเดี๋ยวคลิปมันจะนานเกินไปนะนี่ผมต่อแล้วครับแดงเข้าแดงดำเข้าดำนะครับ เนาะแล้วอันนี้จะเป็นท่อหดนะที่ที่ผมยังไม่ได้ยังไม่ได้ใช้ไฟแช็กลนนะครับเดี๋ยวผมจะลนให้ดู นะครับเนี่ย นี่ใช้ไฟแช็กลนเลยนะครับ นี่นะครับพอลนเดี๋ยวมันหดเข้ามาเหมือนเดิม นะพยายามให้ท่อหดมันอยู่ตรงกลางนะครับ ให้เรากะเอานะ นี่คือการใช้ท่อหดนะครับแค่นี้เองนะครับ เดี๋ยวการต่อเดี๋ยวผมจะเอาไปต่อกับ เวฟตัวนี้ ตัวนี้เป็นเวฟร้อย เวฟร้อยอยู่บล็อกนะครับเนี่ยผมจะติดเข้าตรงนี้แล้วส่วนสวิตช์ นะเดี๋ยวส่วนสวิตช์เนี่ยผมจะเอายึดไว้กับตัวนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะยึด นะ นะครับ นี่ ตัวนี้การต่อเนี่ย เลือกต่อได้สองอย่างเลยนะว่าจะต่อตรงจากแบตหรือจะต่อจากฟิวส์นะครับแต่ต้องให้พี่ๆดูที่ตัวอุปกรณ์ด้วยนะว่าไอ้ตัวอุปกรณ์เนี่ยมันมีฟิวส์ไหมนะครับถ้ามันไม่มีฟิวส์เนี่ยผมก็แนะนำนะให้ต่อให้ต่อหลังจากฟิวส์รถนะครับเนาะถ้าต่อตรงจากแบตเลยเนี่ยมันจะไม่มีฟิวส์เวลาสายมันขาดเนี่ยมันช็อตแล้วเดี๋ยวฟิวส์มันไม่ตัดนะครับหรือถ้าพี่ๆอยากมีฟิวส์เนี่ยก็ หาซื้อฟิวส์มาใส่ได้นะตามร้านค้าทั่วไปนะร้านค้าออนไลน์ search หาเลยนะว่าคำว่าฟิวส์นะครับเดี๋ยวมีมันมีขายพี่ก็เอามาต่อเข้ากับสายนี้นะครับ นะ นะครับ อันนี้เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะต่อนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะต่อกับปลั๊ก สวิตช์กุญแจเลยนะครับเนาะมันจะได้ง่ายเพราะว่าตัวนี้มันไม่มีฟิวส์นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาต่อกัน โอเค นี่นะครับการถอดก็จะต้องถอดน็อตด้านหน้านะครับ ของแต่ละคันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ของผมตัวนี้ปลั๊กสวิตช์กุญแจมาอยู่ตรงนี้นะครับแต่เรื่องการต่อสายไฟเข้ากับตัวรถเนี่ย วิธีการจะเหมือนกันเลยนะครับ แต่น็อตที่ยึดตัวคัดตัวชุดสีมันจะต่างกันแค่นั้นนะครับ นะผมจะมาถอดน็อตด้านหน้าสองตัว เก็บน็อตดีๆนะเดี๋ยวน็อตหายนะครับ นะครับ นี่นี่พอถอดออกมาแล้วตรงนี้เราจะเจอพวกปลั๊กสวิตช์กุญแจนะครับเนี่ย เนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ย ให้เราเลือกต่อได้เลยนะครับแต่ตัวนี้ผมผมจ้ำ ไอตัว ยู เอส บี ชาร์จไม่แล้วนะครับแต่ผมจะใช้ ช่องอื่นนะครับ นะเดี๋ยวผมจะใช้ช่องอื่นเดี๋ยวผมมาเช็คไฟก่อน นะครับ นี่หรือผมจะจ้ำเข้า ช่อง ช่องสีแดงก็ได้นะใช้ไฟตรงมาเลยก็คือใช้จะใช้ไฟตรงมาจาก ฟิวของรถนะครับได้เช่นกันนะเดี๋ยวผมใช้เสียบเข้าช่องช่องสีแดงคือช่องฝั่งนี้นะครับอันนี้เป็นเป็นของ ยู เอส บี ชาร์จแต่ผมต้องถอดตัวนี้ออก ตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นสายกาวนะครับผมก็จะยึดเข้ากับโครงรถเหมือนเดิมนะเดี๋ยวผมยึดเข้ากับที่เดิมเลย อันนี้หางปลา หางปลาผมไม่ได้ใส่นะไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมยึดเข้ากับที่เดิมเลย นะส่วนสายสีแดงฝั่งสีแดงเนี่ยปอกให้ยาวหน่อยนะสักนิ้วครึ่งถึงสองนิ้วนะประมาณนี้เลย นี่นะครับ มันจะแตกใช่ไหมพี่ก็ม้วนหน่อย โอเค นะทีนี้ผมก็จะถอดปลั๊กตัวนี้ออก มันจะมีลิ่มนะตรงนี้มีลิ่มนะครับกด กดแล้วดึงนะครับ มันจะแน่นหน่อยนะ นี่ แน่น นี่ปลั๊กเดิม ทีนี้ผมก็จะเอา ตัวสายของตัวนี้นะ แยกเข้าไปช่องสีดำคือมันอยู่ฝั่งนี้นะผมก็จะงอสายนิดนึง เสียบลงไปนะครับ ก็จะต่อเหมือนในตัว ยู เอส บี ชาร์จเลยนะครับ จ้ำไฟแบบนี้เหมือนกันเลยแล้วก็สวมปลั๊กเข้าไป แบบนี้นะครับ ถ้าแบบนี้ ใกล้ๆเลยนะครับถ้าแบบนี้สายมันถ้ามันยาวไปเนี่ยพี่ก็ตัดออกนะครับ แล้วเสียบใหม่อ่ะเดี๋ยวผมถอดออกแล้วเสียบใหม่นะครับ จะให้รู้ว่าถ้าเกิดว่ามันยาวมากเกินไปมันจะเป็นแบบไหนถ้าสั้นเกินไปจะเป็นแบบไหนนะผมถึงบอกว่าประมาณ นิ้วครึ่งถึงสองนิ้วนะ แล้วก็เสียบเข้าไป อ่าเห็นไหมสั้นลงมาหน่อยนึงแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้ สายกาวนะครับ ก็ยึดเข้ากับโครงรถตรงนี้นะที่เดิมตรงนี้เลยนะครับ ครับ อันนี้ผม ผมจิ้มเข้าไปแล้วนะอันนี้คือ ไฟมันติดแล้วตอนกลางวันนะอันนี้ผมก็มันจะมีสวิตช์ปิดเปิดนะครับนี่นะครับ มีสวิตช์ปิดเปิด นี่ ผมยังล็อกไม่แน่นนะมันเลยยังติดติดดับเดี๋ยวผมล็อกให้แน่นเหมือนเดิมแล้วกัน ล็อกให้แน่นก่อนดีกว่าเดี๋ยวให้ดูอีกทีนึง ตัวปลั๊กตัวนี้มันจะเป็น ไขควงนะครับ ผมก็จะถอดออก จะได้ยินเสียงพระหน่อยนะครับตอนนี้มันอยู่อยู่ใกล้วัดนะ นะครับเดี๋ยวสวิตช์ผมยึดตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวผมวางกล้องหน่อยนะผมวางกล้องผมยึดอุปกรณ์แป๊บนึง นะครับ ครับอันนี้ผมเปิดแล้วผมลองเปิดเทสดูนะแสงสว่างเลยเดี๋ยวกลางคืนนะเดี๋ยวตอนเย็นผม เปิดให้ดูนะครับว่ามันสว่างแค่ไหนแต่ตอนนี้ผมขอเก็บ สายไฟก่อนนะ อันนี้ผมก็จะเก็บสายไฟนะครับ ตอนนี้ผมก็จะยึดเข้าตรงนี้นะครับ ครับ ก็ใช้เป็นแนวทางการติดตั้งได้นะครับ เนาะ การติดตั้งนี่ก็ต่างกันออกไปนะต่างกันที่แบบรุ่นรถ รวกไหมนะครับบางทีสายไฟมันยาวก็เก็บให้ดีนะ ทีนี้ผมก็จะเอาฝานี้ใส่ บางทีพี่อาจจะมีวิธีที่ ดีกว่านี้ก็ได้นะ เอามาแชร์ข้อมูลกันนะครับ อ่าทีนี้ก็เดี๋ยวผมยึดน็อตก่อนนะครับ ยึดน็อตนะ ครับส่วนในตัวสปอตไลท์เนี่ย ผมจะติด ไว้ตรงนี้นะพอดีมันไม่มีที่ยึดแล้วนะ ถ้าจะยึดมันต้องเพิ่มเพิ่มบาร์เข้ามานะครับแต่ว่านี้ผมจะมาต่อให้ดูนะผมจะยึดไว้ตรงนี้นะครับ ทั้งสองตัวเลยนะ เดี๋ยวสายไฟก็เดี๋ยวเก็บให้ดีกว่าเดิมนะครับ ไว้ลักษณะแบบนี้นะครับ นะ ถ้าเราต่อใช้เองทำใช้เองก็ไม่น่ามีปัญหาเลยครับ เดี๋ยวผมยึดน็อตก่อน ตัวโคมมันเป็นพลาสติกนะครับตัวโคมเนี่ย ผมก็จะให้น็อตที่ เขาให้มานะครับทางร้านเขาแถมให้มา สามารถประยุกต์ยึด จุดอื่นได้นะนะครับตามความเหมาะสมได้เลย ทีนี้มาดูตัวยึดนะครับไอตัวยึดเนี่ยตัวยึดตัวเดิมที่ผมใส่เข้าไปมันไม่พอดีกันนะครับ เนาะมันใส่แล้วมันไม่พอดีทีนี้ผมเลยต้องไป เชื่อมเหล็กเพิ่มนะ ต่อเหล็กเพิ่มถ้ายึดคู่กันเนี่ยตัวน็อตสองตัวเวลาเอาเอาตัวสปอตไลท์มายึดคู่กันนะครับเอามายึดคู่กันแบบนี้แล้วมันติดนะครับ นะแต่ถ้าของของพี่ๆเพื่อนๆนะถ้ามีเป็นตะแกรงหน้าหรือ น็อตระหว่างน็อตเนี่ยมันห่าง มากกว่านี้พอดีมันจะพอดีเลยนะครับหรือถ้ามีตะแกรงเนี่ยก็ยึดยึดกับตะแกรงได้เลยนะครับนะเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวผมมายึด มายึดเข้ากันนะครับ การยึดนะครับมันก็จะมี จะมีน็อตนะครับนี่จะมีน็อตให้ ยึดนะครับอย่างละตัวนะครับ เป็นน็อตเบอร์แปดนะครับน็อต น็อตเบอร์แปด นะครับที่จริงสายไฟถ้าจะให้ดีต้องลอดกว่านี้นะอันนี้ผม ทำให้ดูเฉยๆนะครับ เขาจะมีน็อตให้มาสองตัวนะ
พ่อไปดูหนูกินยา
โอเคเดี๋ยวพ่อถ่ายคลิปก่อนแป๊บนึง
พ่อไลฟ์เหรอ
ไม่
พ่อถ่ายคลิปเหรอ
ใช่พ่อทำคลิป
นี่เจ๊บอกว่าพ่อไลฟ์
ไม่
บ๊ายบาย
นะครับ อันนี้ต่อแล้วนะครับ พอต่อแล้วเนี่ยไอ้ตัวนี้มันปรับได้นะนะครับ มันปรับได้ เดี๋ยวตอน มืดมืดหน่อยนะ มืดมืดสักมืดมืดกว่านี้หน่อย เดี๋ยวจะ ไปเปิดให้ดูนะว่ามันสว่างแค่ไหนนะครับ จากที่ต่อเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดนะ ผมเปิดก่อน นี่นะครับ อันนี้เปิดแล้วนะครับ เปิดเปิดไฟแล้ว นะครับ นี่เป็นสปอตไลท์ที่ผมติดแล้วนะ แล้วผมมาลองเปิดดูนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหน้านะครับ นี่เป็นด้านหน้านะครับ แสบตานะ นะครับ ถ้าดูเนี่ย ตัวนี้มันมันสามารถปรับได้นะครับ ปรับได้ ปรับได้นะ นะครับ สามารถปรับได้เลยนะครับ นะครับ ถ้าดูดูแบบนี้มันก็ สว่างนะ นะครับ สว่างเลย อันนี้แสง นะครับ เดี๋ยวลิงก์ลิงก์ ลิงก์เนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปให้นะครับ ลิงก์ถ้าพี่ๆสนใจสั่งซื้อก็กดเข้าดูใต้ ใต้คลิปได้เลยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ ถือว่าสว่างนะครับนี่สว่าง กว้าง ก็ถ้าขี่ทางไกลนะครับบางที ถนนหนทางไม่ค่อยดีเนาะถ้าทัศนวิสัยไม่ดีเนี่ยสามารถ ใช้ทดแทนได้ นะครับ นี้ผมเปิด นี่ครับ แสงก็สว่างนะครับ ผมมองว่าสว่าง อ่านี้ ขับขี่ให้ดูเลย สว่างครับ มันสว่างกว่าไฟรถอีกอะผมมองว่ามันสว่างกว่าไฟรถอีกนะ นะครับ คือใช้ใช้ไฟจากรถเลยนี่ ครับ สว่าง นะครับ ขี่ไกลๆออก หาทุ่งนาอะไรอย่างเงี้ยใช้ได้เลยนะครับ มันสว่าง